เรามาทำชิ้นหน้ากันค่ะ ชิ้นหน้านะคะ ให้นักเรียนเริ่มจากเส้นคอ เส้นคอนะคะ วัดจากเส้นกลางหน้าตรงนี้นะ รอบคอนะคะ ใช้รอบคอหารด้วยหก ครูใช้อยู่ที่ สามสิบหก เซน สามสิบหก หารหก ของครูได้เท่ากับหกนะคะ ครูก็จะวัดเข้ามาหก ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่แปด ครูจะให้ตรงนี้เป็นจุดที่แปดนะคะ เสร็จแล้วคอสูงนะคะ ให้ทุกคนลากเส้นขึ้นไปเจ็ดเซน เป็นจุดที่เก้า แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งนี้ เป็นจุดที่สิบ ลากเส้นออกไปโดยยาวพอประมาณ เรามาทำเส้นตะเข็บไหล่นะคะ เส้นตะเข็บไหล่ ให้ดูที่ความยาวของตะเข็บไหล่ได้เท่าไหร่ให้ขีดจากจุดที่เก้านะคะ ความยาวเท่ากับเส้นตะเข็บไหล่มาเส้นตรงนี้นะ ของครู อ่า ขออนุญาตใช้เป็นทางนิ้วนะคะ ของครูให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ เจ็ดจุดห้า อยู่ตรงนี้ อ่ะ ลากตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ สิบเอ็ด นะคะ เสร็จเรียบร้อยตีเส้นตั้งฉากจากจุดที่ สิบเอ็ด ลงมาถึงเส้นบ่า ขีดเส้นตั้งฉาก ต่อไปเราจะทำวงแขน วงแขนนะ ให้นักเรียนวัดจากเส้นที่เราตั้งฉากตรงนี้ วัดเข้ามาสองเซนนะคะ ครูใช้ดินสอเขียนนะ สองเซนตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปให้มาดูที่เส้นอก รอบอกได้เท่าไหร่ หารสี่ ของครูใช้รอบอกสี่สิบ นะ รอบอกของครูขออนุญาตใช้เป็นนิ้วนะคะ สี่สิบ หารด้วยสี่ เท่ากับ สิบ นิ้ว วัดจากเส้นกลางหน้า ไปสิบนิ้ว ได้เท่าไหร่ขีดเส้นไว้ อ่ะ ติ๊กไว้ก่อนนะคะ เป็นจุดที่ สิบสอง เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้ สาม ให้ใช้ ไม้บรรทัดปากนกแก้วนะคะ ทำวงแขนเสื้อ โดยวางปากนกแก้วจุดที่สิบสองนะ แล้วก็ตรงเส้นบ่าที่เราติ๊กไว้นะคะ แล้วก็จุดที่สิบเอ็ด สามจุดนี้นะ เอาไม้บรรทัด วัดลงไปเลย หามุมก่อนนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ขีดเส้นได้เลย ได้แล้ววงแขน ต่อไปนะคะ เราจะมาทำ คอเสื้อนะ คอเสื้อนะคะ จากจุดที่เก้าตรงนี้ วัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซน ได้เท่าไหร่ติ๊กไว้ ครูเขียนตรงนี้นะ หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า เซน นะคะ แล้วก็เส้นคอนะ ให้ดูที่เส้นคอและเส้นกลางหน้าตรงนี้นะคะ มุมนี้วัดลงมาสองเซน สองเซนนะ ได้เท่าไหร่ขีดไปก่อน เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาโค้ง คอหน้านะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ มีคำว่าโค้งคอหน้า จากจุดที่เราติ๊กไว้สองจุดนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยให้ขีดเส้นให้มาถึงเส้นสาบเสื้อเลยนะ ขอโทษค่ะ พอดีว่ากระดาษมัน ขยับ นี่นะ ได้แล้วเส้นคอ ต่อไปเรามาทำช่วงล่างนะคะ จาก จากเส้นเอวนะ เอวถึงสะโพกล่าง เราจะมาทำช่วงล่างของเสื้อนะคะ ให้ดูที่เส้นสะโพกล่าง สะโพกล่างเท่าไหร่ หารด้วยสี่เหมือนกันนะ เลขตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ หารด้วยสี่อ่ะครูใช้ ของครูขออนุญาตใช้เป็นนิ้วนะ ครูใช้สี่สิบสองนิ้ว หารด้วยสี่ ของครูสะโพกล่างจะเท่ากับ สิบจุดห้า นิ้ว ได้แล้วนักเรียนวัดสิบ วัดเส้นสะโพกล่างนะคะ ได้เท่าไหร่ขีดไว้ก่อน เป็นจุดที่ สิบสาม นะ เสร็จเรียบร้อยลากเส้นเชื่อมกันค่ะ สิบสองถึงสิบสาม ครูใช้ความยาวของเสื้ออยู่ที่สะโพกล่างเลยนะ ถ้านักเรียนอยากได้เสื้อตัวยาว นักเรียนก็สามารถเพิ่มได้หรือลดได้นะคะ ตรงนี้นะ ครูขออนุญาตใช้ดินสอ จะเพิ่มยาวขึ้นมาก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อตัวสั้นขึ้นไปก็ได้นะคะ ความยาวแล้วแต่นักเรียนจะชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เขียนกำกับไว้ด้วยนะ ชิ้นหน้า